ใคร ใครไม่กินข้าวใช่ไหม ไม่กินใช่ไหม บอกมา บิ๊กเอ๋ย ไม่กินข้าวใช่ไหม
แต่ละแม่นเจ้าจ่มหยังน้ออีแม่ข้อยเฮ้ย
เอาหาวแล้วนอนต่อไป รีบมาไวๆมากินข้าว กินไหม ข้าวผัดใส่เลือดหมู อร่อยเลิศหรู มา กินมากินข้าว
จักแม่นเจ้าเอิ้นข้อยหรือบ่เนาะ
มากินข้าว เอาแม่
จักแม่นเว้ากับไผดอก เอ้า แม่นเอิ้นข้อยซั้นหวา โอ้ ข้อยละว่าแม่นเจ้าร้องเพลงซื่อซื่อแหม
โอ้ยาก แม่ม
เอิ้นข้อยก็เอิ้นดีดีแหน่ แล้วมาร้องเพลงข้อยบ่รู้เนาะ
แซ่บปะ
โอ้ยข้อยละหิวว่าซั้น
แซ่บปะ
โอ้ย
ว้า
กินก่อนดอก มาแซ่บแท้บาดเทื่อนี้
จวบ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 
กินกับผัดข้าวใส่เลือดหมูพะนะ โอ้ ข้อยคือมาแซ่บแท้กว่า โอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
โอ้ อื้อหือข้อยกินคำบักใหญ่เลย
อืม วาย
มันเบิดแล้ว ข้อยสิกินนำหม้อเดะนี่
อันเด
ฮ้วย
นี่มาตักให้
เอาติ บ่ให้ข้อยกินติ โอ้ย ตักมาซั้น ตักมา ซั้นตักมาหลายหลายแหม มาตักหยังน้อยแต่ข้อยฟ้าวข้อยหิวเดะนี่น่ะ ข้อยหิวแถบแสบท้องแสบไส้ไปเบิดแล้ว
อืม
อืม แซ่บแซ่บ อืม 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 แซ่บ อืม ผู้ใด ผู้ใดเอิ้นมา ผู้ใด
กินกิน
ผู้ใดวะ บ่บ่บ่ บ่ให้กินนำเด้อข้อยหิวนี่ข้อยสิกินผู้เดียว
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บ
บ๊ายบายบายก่อนบายบายไม่บายครับกินอย่างเดียว
โอ้ยบ่บงบ่บายดอกข้อยหิวเบิดจานแล้วนี่ฟ้าวตักมาให้ข้อยแหน่อีแม่เอ
จุ๊บจุ๊บไม่จุ๊บครับกินอย่างเดียว เอาแซ่บ้แซ่บ
ย ข้อยหิวหลาย โอ้ยน้อ